จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมและชาวตำบลท่าตูมขอเชิญเที่ยวงานการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและงานนมัสการหลวงปู่ถาวรออกพรรษาไหลเรือไฟจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ สิบห้า ตุลาคม ชมการแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพาย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากเรือยาว สี่สิบ ฝีพาย ชื่อดังจากทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรือยาว สินสมุทรจากจังหวัดศรีสะเกษ เรือยาว เจ้าแม่แพงศรีเมือง จากจังหวัดกาฬสินธุ์ เรือยาว สาวเมืองฟ้า จากจังหวัดสกลนคร เรือยาว เจ้าแม่คำเครือ จังหวัดมหาสารคาม เรือยาว เจ้าแม่ธรรมเนียม จากจังหวัดร้อยเอ็ด เรือยาว ขุนราชนาวี จากจังหวัดอุบลราชธานี เรือยาว เจ้าแม่บัวทอง จากจังหวัดศรีสะเกษ และเรือยาว หงเหินฟ้า จากจังหวัดสกลนคร ค่ำคืนร่วมสนุกสนานไปกับเสียงเพลงพร้อมท่ารำ และจังหวะรำวง ยี่สิบสอง จังหวะ จากคณะรำวงย้อนยุค รำวงชาวบ้าน จาก สิบ คณะ สิบ หมู่บ้าน สิบหก ตุลาคม ชมการประกวดขบวนแห่กระทงสวยงาม การประกวดกลองยาวประยุกต์ การประกวดนางนพมาศ ค่ำคืน ชมการแสดงของเด็กๆเยาวชน และตัวแทนจากคณะกระทงต่างๆ สัมผัสความสวยงามวิจิตรการตา จากเรือไฟสวยงาม กระทงสวยงาม กระทงสายที่ล่องลอยกลางแม่น้ำชี การจุดพลุตะไลไฟพะเนียง และร่วมให้กำลังใจกับสาวงามที่มีร่างกายสมบูรณ์น้ำหนักมากกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม ในการประกวดธิดาป่าป้อม อย่าลืม สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ มาเที่ยวงานการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และงานนมัสการหลวงปู่ถาวร ออกพรรษาไหลเรือไฟจังหวัดมหาสารคาม ณ สนาม วัดวารินทราวาส บ้านท่าตูม ตำบลท่าตูม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม